มีน้ำพึ่งตัวลื่นนะคะ ระวังตัวเอง โอ้ ไอ้บ่าวก็โอ้
มี มีเจ้าภาพ มีไกด์นำเที่ยว
ไอ้บ่าวก็โอ้
ไอ้ดำไอ้ดำ ไกด์นำเที่ยว
ไอ้บ่าวก็โอ้
ขึ้นวัดพระมหาธาตุเจดีย์ ภักดีประกาศที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สวยมากเลย มืด บรรยากาศรอบๆฝั่งตะวันออก ฝั่งตะวันออก มีหอระฆัง ติด ทะเลอัน ทะเลอ่าวอ่าวไทยอ่าวไทย นะครับบรรยากาศสวยมาก ขึ้นไป อ๋อพ่อแม่ขึ้นหอระฆัง พ่อแม่ขึ้น
เขาแม่ขึ้นเขากัน
อืม เดินรอบๆฐาน
ระวังลืนนั่นพ้นตก
อืม
โอ้ยโอ้นี่มันลืน
อ๋อ สวยมากเลย ทะเลสวยมากเลย
ก็จำเพลง
ที่เรามาช่วงเวลาประมาณสัก แปดโมงกว่าๆอ่าแปดโมงครึ่ง นะครับ นี่ถ้ามาช่วงบ่ายน่าจะสวย ด้านล่างก็ ชายหาด ชายหาด ทอดยาวไปก็เป็น ทิวเขา แล้วก็ สวนมะพร้าว ชายหาด
ลูกคอยแล้วบอก
ไม่รู้
คอยเรื่องเขาบอกกบ